สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาได้ดังเคยครับผม เป็นเหรียญกินไม่หมดนะครับ หรือกินบ่อเสี้ยงนะครับ ของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ด้านหน้าเป็นพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับ ที่อยู่ใต้สะดือทะเล ซึ่งปัจจุบันก็ยังเชื่อว่ามีชีวิตอยู่นะครับ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วก็เอามาปราบมารในยุคพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ช่วงสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ ปางนี้เป็นปางฉันภัตตาหาร ท่านฉันไปก็มองไปที่ดวงอาทิตย์ ช่วงนั้นใกล้จะหมดเพลนะครับ พระอาทิตย์ก็หยุดนะครับ เพื่อให้ท่านฉันเพลจนหมดนะแล้วก่อนแล้วค่อยเดินต่อนะครับ สอบทำให้ไม่เลยเพลท่านก็ยังฉันได้นะครับ มาพร้อมของเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ